สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อคนที่เกิดในวันอะไรจะมูสิ่งไหนแล้วปังค่ะ เรามาดูสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าในนี้ดูแล้วอะเราอะกำลังเกิดปัญหาปัญหาในที่ทำงานก็ดีหรือสิ่งใดก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ และมูยังไงคะอาจจะไปเป็นเจ้าภาพงานขาวดำงานศพนะคะ วิธีการทำง่าย ๆค่ะ เราอะเตรียมเงินไป เพื่อที่จะไปติดต่อที่วัดขอร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกับงานศพในช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งค่ะทำบุญเกี่ยวข้องกับพระประจำวันเกิดจะดีมากค่ะ เรามาดูคนเกิดวันอังคารค่ะหนึ่งค่ะให้แนะนำมาว่าบางครั้งอ่ะมันคือการปรับในเรื่องโหงวเฮ้งของเราก่อน หรือใครที่กำลังผิดศีลในเรื่องของข้อสามอาจจะต้องงดเว้นดูบ้างนะคะ ในช่วงนี้น่าจะมูในเรื่องของอนุสาวรีย์ทั้งหลาย เราอาจจะไปไหว้เสด็จเตี่ยก็ดีค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคนเกิดวันพุธจะมูยังไงดี มูกับครอบครัวค่ะ มูกับคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ก็คือการทำบุญ การดูแลท่านหรือการไปขอพรกับท่านก็ได้สองนะคะ ท่านพญายมค่ะ บูชาขอแต่ว่าท่านพญายมจะนึกถึงเรื่องของสัจจะเป็นสำคัญนะคะสามค่ะ เวลาที่เราจะมูอาจจะมูในเรื่องของการทำงานให้ราบรื่น พิมพ์จะแนะนำให้ไปที่วัดชนะสงครามนะคะเรามาดูคนวันพฤหัสหนึ่งเลยขอเจ้าที่เจ้าทางที่ทำงาน แล้วเราอาจจะได้เลขมาด้วยนะคะ แล้วก็การมูเนี่ยพิมพ์รู้สึกว่าอาจจะต้องพาครอบครัวไปทานข้าว แล้วเราจะได้รับพรจากเทวดาประจำตัวที่เขาดูแลเราเหมือนคนในครอบครัวสำหรับคนที่เกิดวันนี้จะได้เรื่องของโชคลาภแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ โอ้โห คนนี้สายปฏิบัติค่ะหนึ่งเลยค่ะทำความสะอาดที่วัดอะไรพวกนี้จะดีมาก อันดับที่สองก็คือนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็การปรับลุคนิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องเดินทางสายกลางใช่ไหมคะ เราต้องทำให้ดีได้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ คนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์หยิบได้หลายอันเลยอะเรามีปัญหาอยู่พิมพ์บอกเลยค่ะ ถวายผ้าไตรเถอะในช่วงนี้ เพราะเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาในที่ทำงานก็ดีหรือคนรอบข้างเรารู้สึกว่าเราอะดูไม่เป็นที่รักเราอาจจะทำบุญหรือมูไม่ถูกทางนะคะ ถวายผ้าไตรสักชุดหนึ่งเนาะเสร็จแล้วอะค่ะพิมพ์แนะนำให้กรวดน้ำด้วยนะคะกรวดน้ำให้ตัวเองก่อนเพราะว่าแต่ละใบเนี่ยมันบ่งบอกถึงตัวเราในช่วงนี้ energy ไม่ดีเลยค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ มูกับเทวดาประจำตัวได้เลยค่ะ มูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เวลาที่เราไปวัดให้เราอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำที่นั่น เพื่อขอค่ะ ขอสิ่งที่ติดค้างอยู่ มันไม่ผ่านสักที มันไม่สำเร็จสักที แล้วมันจะค่อยเป็นค่อยไป มันถึงจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ นี่ก็จะครบทั้ง เจ็ด วันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ทั้งใน Facebook ทั้งใน TikTok ชะตาค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ